ถ้าอยากรู้ว่าบริษัทจริงจังกับการทำเรื่องความยั่งยืนแค่ไหน ให้ดูว่าเขาลงทุนกับมันมากเท่าไหร่ NEO ดำเนินธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคที่อยู่รอบตัวเรา อยู่ในบ้านที่เราใช้กันทุกวัน พวกเขามองว่าการทำเรื่องความยั่งยืนในธุรกิจเป็นเหมือนการเดินทางไกลจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ การเดินทางเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิต ต้นน้ำของเรื่องนี้คือการออกแบบ
การออกแบบที่ดีเนาะรู้จักที่จะเลือกวัสดุที่ถูกต้องนะ เราจะใช้ทรัพยากรที่เราไปดึงเข้ามาเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้วัสดุที่เอาไปรีไซเคิลได้ต่อยอด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเลือกใช้วัสดุที่ minimum ที่สุด เราก็มีประสิทธิภาพในการใช้งาน สิ่งที่ตามมาคือเราลดขยะ เราลดมลพิษได้
NEO เริ่มจากการใช้ ทรี ดี Printer ในการขึ้นรูปแพ็กเกจจิ้งเสมือนจริง หรือ พี แอล เอ จากนั้นเราจะส่งดีไซน์ที่ถูกคัดเลือกไปเข้าโปรแกรมทดสอบแรงก่อนการทำโม เพื่อความเข้าใจในเชิงลึกทำให้งานมีคุณภาพ และลดความสูญเสียในลายการผลิต Recycle แปลว่า สิ่งของชิ้นนั้นแปรรูปเป็นสิ่งเดิม Upcycling แปลว่า สิ่งของชิ้นนั้นแปรรูปเป็นสิ่งใหม่ พวกเขาสร้างพื้นที่ Co-working Space เรียกว่า NEO Care Space จากพลาสติกเหลือใช้ Upcycling มาเป็นเฟอร์นิเจอร์
เราใช้วัสดุที่เหลือใช้แล้วมาต่อยอดจากสิ่งเก่าเนี่ยต่อยอดขึ้นมาเป็นสิ่งใหม่
ปลายน้ำของ NEO คือการกลับคืนสู่ชุมชน NEO จัดกิจกรรมแยกขยะกับชุมชนและโรงเรียน สร้างมูลค่าจากขยะสะอาด ส่งเสริมองค์ความรู้เพื่อสร้างเสริมรายได้ และสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจให้แข็งแรงอย่างยั่งยืน ที่ NEO เราเชื่อว่าการออกแบบที่ดี เริ่มต้นจากความใส่ใจต่อคุณค่าของทรัพยากร และใส่ใจต่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืน การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เป็นรากฐานสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเป้าหมายด้านความยั่งยืนของ NEO คือความตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนร่วมกัน